สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ PoundCasing Gamer วันนี้เราก็จะมาถ่ายสปอนเซอร์แป๊บนึง
มันยังจะกินอีก
อืมอืม
เออ มันทำอะไรดีวะหนุกหนุกไม่มีอะไรท
เดิม
ำยังมีหน้ามาหำดำอีก หำดำหำตุ่มกล้องเอียง
เราดูนะครับสปอนเซอร์
เอาโซดาไปใส่สปอนเซอร์ดิน้ำมันจะพุ่ง
เครื่องนี้โอเคน้ำเปล่า
ลิตรนึง
น้ำเปล่า
ทำอะไรวะ
ครึ่งลิตรโอเคเริ่มผสมกันให้เขาคลุกเข้าให้เข้ากันและ
ก็แดกเข้าไปรสชาติเป็นไงครับ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนสปอนเซอร์นะครับลองดูนะครับมามา
ไม่ต้องจิ้มกับนิ้วนะครับเดี๋ยวตบ <laughs> บ้าแล้วไอ้ภูมินี่ดูดูแล้วบ้าแล้วไอ้ภูมิ
เอาครับ
กูไม่แดกกูไม่แดกแดกเข้าไป
ลองดูเอา
ไม่แดก
ถ้าไม่แดกเออน่าจะไม่ถ่ายลองดู
โอ้โหยังกับเยี่ยวเลย
อร่อยลองดูดิ
ลอยเหรอ
เออลองกินดูสักชามเลยบอกแล้วอร่อย
อร่อย <laughs> เรากินน้ำนี้แล้วแล้วก็นึกถึงตลกตลก
แล้ววันนั้นนึกถึงอะไรนั่นนึกถึงถ้าผมถ้าผมมันได้เป็นนายกคนคนนี้ก็จะไม่ติดติดผมจะไม่โกงโกงจะไม่เสียยาเสพติดติด